สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับมาเจอกันครับกับชุดแนวทาง ชุดตัวเลข คู่บนคู่ล่างนะครับมาเริ่มที่ชุดแรกครับ3ตัวบนชุดนี้ครับเจ้าของผลงานนะครับจับให้ชุดตัวเลขครับขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะครับ3ตัวจับให้นะครับ หลักร้อยมี9มี0มี1และก็มี5นะครับถ้าใครชอบ หลักร้อยนะครับ9015ก็จัดไปตามนี้แหละครับมี946 947 948 940 976 977 978 970 986 987 988 980 916 917 918 910และก็หลักร้อยศูนย์นะครับ046 047 048 040 076 077 078 070 086 087 088 080 016 017 018 010 146 147 148 140 176 177 178 170 186 187 188 180 116 117 118 110 546 547 568ก็ขอไปครับ546 547 548 540 576 577 578 570 586 587 588 580 516 517 518และก็510นี่นะครับ64หาง ตรงๆนะครับของเจ้าของผลงานเจ้านี้ครับก็ลองนำไปพิจารณาดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ดูผลงานเจ้าของผลงานชุดนี้นะครับ PK ยิมจัดให้นะครับของมันต้องมีบนล่างนะครับ10หน่วยนะครับเด่น7 8 1 3นะครับส่วนจับคู่ให้ก็มี7 0 7 3 7 6 7 9 8 0 8 3 8 6 3 0 3 9 3 1 1 8 1 7 1 9 1 0 และก็13มาดูชุดนี้ครับวิ่งบนมาตัวนะครับของแอดนางฟ้าอาบยาพิษนะครับงวดที่ผ่านมาให้6กับ7นะครับวิ่งบนมาตัวก็มาครับมา6ครับ วันนี้วิ่งบนมาตัวคือ2กับ3นะครับ มาแน่ๆนะครับ110หน่วยนะครับไม่2ก็3ครับ มาดูสูตรนี้ครับเจ้าของผลงานนะครับให้มา งวดที่151นะครับ ตามสูตรนะครับหลักหน่วยบนมี4มี0มี6มี1มี2มี7นะครับ มาดูกันอีกครับกับของแอดพัดนะครับชุดนี้ สองตัวล่างนะครับตามสูตรนะครับ ได้จับคู่ให้95 97 98 05 07 08 15 17และก็18นะครับตัวผลงานก็ชี้ที่18นะครับก็ติดดับนะครับ ก็ยังยั้งมือตัวนี้ไว้นะครับนี่นะครับผลงานของแอดพัด 7 งวดที่ผ่านมาให้ดูก็เข้าตรงๆเลยนะครับชุด ล่างนะครับก็จะมีเข้าตัวกลับด้วยนะครับชุดที่มันออก50นะครับก็อย่าลืมให้กลับตัวไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้ดังนี้นะครับ มาดูเจ้าของผลงานชุดนี้ครับทีด้า61ที่ผ่านมาก็เขาก็ว่าเขาทำเข้าแล้วครับ861วันนี้เขาทำให้นะครับก็จับคู่ให้เลยครับมี358และก็350นะครับใครชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่าน มาดูสูตรนี้ครับวิ่งบนอาจารย์บีครับ30นะครับจับให้ดีก็เข้า3ตัวบ้าง2ตัวบ้างนะครับต่อชุดนี้สูตรแรก4กับ6สูตรที่2 1กับ2สูตรที่3 7กับ9ครับก็ ลองนำไปประกบคู่กันเอาเองแล้วกันนะครับ มาดูชุดนี้ครับหลักหน่วยล่างครับ ที่ผ่านมาก็เข้านะครับ7หลักหน่วย ล่างแล้วงวดนี้7ตัวเลขนะครับหลักหน่วยล่างคือ1 4 5 6 7 9แล้วก็0นะครับเจ้าของผลงานก็ตัดออกให้คือ1กับ7นะครับก็จะเหลือแค่4 5 6 9แล้วก็0นะครับจะมาหลักหน่วยล่างงวดนี้ มาดู ชุดนี้กันบ้างครับของ แอดหนุ่มนะครับ ก็เป็นชุด9หลักร้อยบนนะครับ นี่นะครับให้ดูว่าที่ผ่านมา ขวามือสุดก็861นะครับเข้าตรงๆแล้วก็729นะครับชุด ก่อนหน้าโน้นนะครับ1 มิถุนายนนะครับงวดนี้9หลักร้อยนะครับแอดหนุ่มก็จับชุดตัวเลขให้มี934 935 936 938 954 955 956 958 974 975 976 978ชุดกันก็จะมี907 973 982จุดเบิ้ล994 995 996ตัด2ตัวบนนะครับมี34 35 36 38 54 55 56 58 74 75 76 78นะครับชุดกัน2ตัวบนนะครับก็มี07 73 82 94 95และก็96นะครับเลขเบิ้ล55กับ99ครับ ขอของผลงานก็ว่าหาตัว ดับตัดเอานะครับสำหรับใครที่มีเลขดับก็นำไปตัดให้เหลือน้อยชุดครับถ้า ใครว่ามันโอเคแล้วก็จัดไปทั้งหมดเลยนะครับชุด3ตัวก็ไม่เยอะครับ12ชุดนะครับก็เข้าตลอดนะครับ2วันที่ผ่านมางวดนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ มาดูการประกบคู่ล่าง ของสองเจ้านี้ดูครับยาโมออกศึกนะครับกับ ชุดวิ่งล่างนะครับก็ได้คู่ตัวเลขครับมี3 6 8 6 5 6และก็2 6 มาดูผลงานของ แนวทางเฮียโกนะครับเอาชุดเลขเด่น ของแอด พระเด่นนะครับ มาประกบคู่ กับ ชุดเด่นบนมาตัวและก็ของแอดหนุ่มครับ3ตัวตรงโต๊ะนะครับชนที่เลข9ครับประกบคู่ได้079 089 099แล้วก็979 989และก็999ครับ มาดูแนวทางเลขเด่นล่าง1ตัวนะครับ วันที่ผ่านมาก็เข้า7นะครับหลักหน่วยวันนี้สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับให้8กับ9นะครับ เป็นชุดตัวเลขเด่นล่าง1ตัว มาดูสูตรนี้นะครับหลักร้อยสูตร A2 นะครับให้0 3 4 5 9 1นะครับส่วนหลัก10บน D 999นะครับให้4 8 9 0 1 6หลักหน่วยบน A 9999นะครับให้3 4 8 0 2 5ก็ ลองนำไปประกบคู่กันดูนะครับถ้าใครชอบผลงานเจ้านี้ นี่นะครับขยายให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ10บน D 999ครับ หลักหน่วยบน A 99999นี่นะครับ หลัก10บนก็มี4 8 9 0 1 6นะครับหลักหน่วยบนก็3 4 8 0 2 5ครับ มาดูแนวทางของอาจารย์ธนกรกันบ้างครับหลังจากดูเลขดับไปแล้ว อาจารย์ธนกร3ตัวบน12ชุดงวดนี้นะครับจัดให้ก็จะมี390 391 380 381 370 371 290 291 280 281 270และก็271นะครับ 3ตัวบนนะครับ2ชุด ตามสูตรนี้นะครับขวามือก็เด่นที่390กับ391นะครับ ก็จะมีชุด2ชุดนะครับกับ12ชุดก็ลอง นำไปพิจารณากันดูครับไม่มากชุดครับ มาดูชุดเด็ดอาจารย์ธนกรนะครับก็นี่นะครับที่พูดไปเมื่อกี้ครับ390 093นะครับตัวกัน391 393นะครับ2ตัว90 93 91 19บนล่างนะครับ มาดูแนวทาง3ตัวบนแอด19กันบ้างครับ วันที่ผ่านมาก็เข้านะครับ861นะครับแต่ก็ต้องไล่ย้อนหลังขึ้นไปนะครับวันนี้ ครับคู่ตัวเลขแถวบนมี0มี2นะครับแถวตรงกลางมี5มี7แถวล่างสุดก็มี2นะครับ ลองไปจับคู่กันดูครับส่วนทางด้านขวามือนะครับ3ตัวบนแอด19เช่นกันครับ ก็ตัวเลขก็มีเหมือนมีต่างนะครับ ก็ลองนำไปประกบคู่กันดูครับแถวบนมี6มี7แถวที่2มี0มี5แถวที่3มี2มี4มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ ดูชุดตัวเลขเลยนะครับ3ตัวนะครับจับให้มี893 695 055 497 325 307 051 907 196 295 628 394 095 149 257 022 996 และก็798ครับ ลองนำไปพิจารณาดูครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางชุดนี้ของกุยซอกกล้านะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับชุด3ตัวบน ตรงโต๊ดนะครับของแอดริธนกฤษนะครับ ชุดตัวเลข3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดเลยครับมี0 2 5 0 3 6 0 3 9 0 7 2 0 7 9 0 8 9 1 3 5 1 3 9 2 8 9 4 3 5 4 3 6 4 9 2 4 9 5 5 8 4 5 8 9 9 6 2 7 3 4 7 3 5 7 3 9และก็935นะครับก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็จะมี0 1 3 3 1 3 1 9 9 4 9 9 5 7 5 7 0 7 7 7 9 และก็6 9 6นะครับก็นำไปพิจารณาดูครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางชุดนี้นะครับก็เป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ25ชุด ก็ นี่นะครับก็ดูครับตัวเลขก็เหมือนกันนี่แหละครับ ก็ชุดเน้นให้ก็จะมีอยู่8ตัวเลขนะครับดูชุดเน้นนะครับก็จะมี0 2 7 0 5 7 0 6 7 2 5 7 2 6 7 3 5 7 3 6 7และก็5 6 7ครับถ้าชุดเต็มก็จะมี0 2 4 0 2 5 0 2 6 0 2 7 0 2 8 0 4 6 0 4 8 0 5 6 0 5 7 0 6 7 0 6 8 2 4 6 2 4 8 2 5 6 2 5 7 2 6 7 2 6 8 3 4 6 3 4 8 3 5 6 3 5 7 3 6 7 3 6 8 4 6 8 และก็5 6 7ครับ25ชุดลองไปพิจารณาดูครับ ดูชุดนี้ครับ ซื้อแล้วรอรับทรัพย์นะครับกรกฎาคมนี้2ตัวนะครับ98กับ79นะครับชุดเด่น ล่างก็จะมี95 65 45และก็35ครับ ชุด3ตัวนะครับมี0 9 8 1 9 8 2 9 8 3 9 8 8 9 8 0 7 9 1 7 9 2 7 9 3 7 9และก็8 7 9มาดูแนวทางของแม่น้ำหนึ่งกันบ้างครับ นี่นะครับ ตัวเลขก็มี097นะครับตัดเลนก็จะมี0 9 9 0 9 7 7 9 0 7 7 0นะครับ ดูชุดนะครับของวันวีนะครับ2งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดนี้ ชุดตัวเลขก็จะมี50 57 58 59 80 87 27 28 97 46 47และก็48 ดูชุดนี้ครับ2ตัวล่างชุดเดียว สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมา1771นะครับก็เข้าเลยวันนี้ให้6556ครับขอเราลุ้นดูครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อไหม ดูแนวทางเลขบนของแอดลัดกันบ้างครับ วันนี้3ตัวบนให้972 973 902 903นะครับ2ตัวบนล่าง ก็มี72 73 02และก็03นะครับ2ตัวบนนะครับขอไป มาดูแนวทางล่างขวัญใจมหาชน20ชุดเต็มนะครับของแอดกฤษธนกฤษ ครับก็จะมีดังนี้ครับ20ชุดล่างครับมี10 14 15 16 70 74 78 79 83 87 88 89 50 60 23 24 25 33 43และก็96ครับ มาพักยกสักหน่อยครับดูเลขเด่นไปแล้วดูเลขดับ2ตัวล่าง วันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากขวามือก่อนแล้วกันครับดับล่างทุกหลักนะครับคือเลข2นะครับเมื่อที่ผ่านมาให้3ดับล่างทุกหลักก็ผ่านนะครับสูตรนี้ วันนี้ให้2ดับล่างทุกหลักนะครับ ส่วนคู่ล่างนะครับ ดับ2ตัวล่างนะครับดับคู่ล่างก็ เนี่ยครับนางฟ้าในขวดแก้วจับชุดมาให้มี2 2 3 2 4 2 5 2 0 2 2 3 3 3 4 3 5 3 0 3 2 4 3 4 4 4 5 4 0 4 2 5 3 5 4 5 5 5 0 5 2 6 3 6 4 6 5 6 0 6 2 0 3 0 4 0 5 0และก็0 0นะครับ ก็อ่านอีกตามสูตรเขานะครับ มาดูแนวทางหลักสิบล่างของเจ้านี้กันอีกนะครับ ก็นี่นะครับวันที่ผ่านมาให้หลักสิบล่างคือเลขคี่นะครับเลขคี่ก็คือ13579นะครับ ก็ผ่านนะครับวันนี้ก็ให้หลักสิบล่างคือเลขคี่เช่นเดิมครับ13579นะครับจะมา หลักสิบล่างงวดนี้ มาดูแนวทางนะครับ ชุดล่างเต็มชุดนี้นะครับของ แอด KE กับแอดกฤษธนกฤษ มาประกบคู่กันดูนะครับเห็น2วันที่ผ่านมานี่ รู้สึกว่าจะเข้านะครับ วันนี้เลยประกบคู่ให้ครับ ก็มีตัวชุดตัวเลขที่เหมือนนะครับก็จะมี5115นี่แหละครับ1661นี่นะครับที่เหมือนกัน7007นะครับ5005 6006 2552นะครับตัวเลขไม่มากชุดแล้วนะครับเหลือน้อยชุดแล้วนะครับ นะครับอย่าลืม ใครชอบ2เจ้านี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับตัดให้เหลือน้อยชุดแล้ว มาดูหนึ่งแนวทางครับประกบคู่แปะประมาณนี้นะครับกับแนวทาง หนูน้ำนะครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างหนูน้ำให้5 6 7นะครับส่วนหลัก10แปะประมาณนี้ให้9 0 3นะครับก็จับคู่ให้95 96 97 05 06 07 35 36 37นะครับ ก็ส่วนขวามือของแอดภูมินะครับตามสูตรเขาก็จะได้ 9 0 0 9 1 9 และก็ 91 ครับ ของผลอาทิตย์ละทางเลยนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางของแอดหนุ่ม กันบ้างครับของหนุ่มเหนือนะครับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้ง17กับ61นะครับวันนี้ ชุด3ตัวให้9 4 1 5 4 1 9 3 1นะครับ2ตัวมี4 1 3 1 4 3 3 5 4 9และก็39มาดูชุดนี้ครับของแอดแพนแพนนะครับ แอดแพรแพนนะครับ ก็ วันที่ผ่านมาก็ เข้านะครับ8นะครับหลักร้อยวันนี้ก็ได้8 6และก็9ครับเด่น นะครับเด่น8นะครับก็รอผลดูนะครับจับคู่ให้มี8 5 8 6แล้วก็8 9มาดูชุดนี้ครับเรียกผมว่าลูกค้าประจำนะครับวันที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวล่างนะครับ7117วันนี้ให้39แล้วก็30มาครับจะมาบนมาล่างก็ต้องรอลุ้นกันละครับ มาปิดท้ายคลิปนี้กันครับกับไม่หลงทางนะครับ เนี่ยครับงวดที่ผ่านมาให้ หลักหน่วยนะครับมา019นะครับก็1มานะครับ ก็จะเป็นชุดตัวเลขเด่นนะครับเด่น3ตัว เด่น บนนะครับวันนี้ก็ให้0กับ7นะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ถ้าใครซื้อ เลข3ตัวท้ายรางวัลที่1ไว้ก็ต้องอย่าลืมติด0ติด7ไว้นะครับอาจจะเข้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ วันที่ผ่านมานี่1เข้าหลักหน่วยนะครับก่อนหน้านั้น2ก็เข้าหลักหน่วยครับก่อนหน้านั้น7กับ9เข้าหลัก10กับหลักหน่วย ก่อนนะครับมีย้อนหลังให้ดูครับก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ